คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Thai River Wonder นะ หรือเกมตลาดน้ำนั่นเองครับ ก็อยู่กันกับ G2GO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีงบมาที่ 3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ free spin ไม้ละ 1,500 บาทนะครับ อ่ะ มาครับ เรียบร้อยครับ scatter มาแล้วนะ โอเค ได้ 14 การหมุนฟรีนะครับเพื่อนๆสำหรับ free spin ในรอบนี้นะ ซื้อไป 1,500 บาทดูนะครับว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะ มาครับ ได้เป็นตัว K นะครับ ได้มา 162 บาทนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นคูณ 2 มาครับ เหลืออีก 12 รอบนะครับเพื่อนๆ ตัวคูณเป็น 4 แล้วนะครับ ได้มา 217 บาทครับ คูณ 5 ครับ กับหมุนอีก 8 รอบนะ ได้มา 60 บาท เพิ่มเป็นคูณ 6 ครับ โอ้โห ว่าวนะ ยังว่าวอยู่นะ ว่าวอีกแล้วนะ ได้กลิ่นเค็มๆแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมว่าเกลือแน่นอนนะครับ อ่ะ เลข 10 ครับ คูณ 6 มานะครับ ได้มาอีก 60 บาท แล้วก็อีก 168 บาทนะครับเพื่อนๆ อ่ะ Y มาครับ คูณ 9 เข้าไปกับ 37 333 บาทนะครับเพื่อน แล้วก็ได้ big win มา 761 บาทครับ อ่ะ เหลืออีก 2 หมุนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมดูแล้วก็ว่าน่าจะยังขาดทุนอยู่นะเพื่อนๆ อ่ะ 1,046 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ผมว่าแม่งยิ่งเล่นก็ยิ่งเกลือนะครับเกมนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน bet หน่อยนะครับ ซื้อไปอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น bet 32 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ซื้อไม้ละ 2,400 บาทครับ หลังๆมาผมว่าเกมนี้มันเริ่มจะเกลือนะเพื่อนๆ ก็จะแตกยากอย่างที่เห็นนี่เลยนะ อ่ะ มาครับ free game รอบนี้นะ 12 การหมุนฟรี เปิดแรกเป็นตัว K มาครับ ตัว K 12 บาท คูณ 2 เข้าไปนะ มาครับ ได้ Y มานะ แล้วก็มากับ 10 กับ Q ได้มา คูณ 4 ครับ คูณ 5 แล้วนะครับ ผมว่าเผลอๆแม่งเกลืออีกนะครับ ไม้นี้นะ เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคดีๆ ก็คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อจะได้มาลองเล่นดูนะว่ามันจะได้ดีอย่างที่เพื่อนๆแนะนำมาไหมนะครับ อีก 4 หมุนสุดท้ายครับ ได้เป็น 10 กับผักมานะครับ 176 คูณ 6 เข้าไปนะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาอีกครับ คูณ 8 แล้วนะครับ มะม่วงกับ Y 531 บาท คูณ 9 นะคะเพื่อนๆ โอ้โห อีกหนึ่งรอบครับเพื่อนๆ 115 คูณ 10 มะนาวนะครับ Y มา 2 ตัว แล้วก็คูณ 11 เข้าไปนะเพื่อนๆ 12 แล้วได้มา 499 บาทนะครับ เพิ่มเป็นคูณ 13 ได้มา 806 บาทเพื่อนๆ ยังได้อยู่นะครับ คูณ 15 กับ 288 บาท อ่ะ โอเคครับ ได้มา 2,348 บาทนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หมุนสุดท้ายนะ 2,934 บาทครับ มา ต่อเลยนะครับ ซื้อไปอีกไม้ละ 3,000 บาทนะเพื่อนๆ กับเป็ด 40 นะครับ โอเค free game มาแล้วนะครับ 12 การหมุนฟรีนะในรอบนี้ดูซิว่าเราจะมีกำไรกลับไปไหมนะเพื่อนๆ อ่ะ มาลุยเลยครับเพื่อนๆ เปิดแรกนะครับ ได้มาเป็นมะนาวนะครับ คูณ 1 ได้มา 48 บาทนะครับ ยังเกลือไม่หยุดเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห เหลืออีก 5 รอบนะคะเพื่อนๆ ได้ Y มาคูณ 2 48 ครับ ตัว A มาอีก 108 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคูณ 4 ได้มาอีก 156 บาท เราเหลือหมุนกันอีก 3 รอบนะเพื่อนๆ โอ้10 กับ Q คูณ 4 เข้าไป ได้มาอีก 250 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คูณ 6 กับตัว A นะ โอ้โห ปลาหมึกดอกนี้ 1,680 บาทครับ มาครับ อีก 3 รอบนะเพื่อนๆ หมุนต่อไปนะ อ่ะ ได้บิ๊กเวียนมา 2,986 บาทนะคะเพื่อนๆ กับคูณ 9 นะ โอเค ไปต่ออีก 2 รอบนะคะเพื่อนๆ โหย ดอกไม้นะ กับวายมา 1,620 บาท มาครับ รอบสุดท้าย โอ้โห ปลาหมึกขายดีมาก 3,784 บาท ยังมาอีก 2,256 บาทนะครับ ปลาหมึกคือขายดีสุดอะ 7,700 บาท โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ว่าแล้วกลิ่นเค็มๆ น่าจะเป็นปลาหมึก พอครับ เลิกเลยนะครับ กำไรแล้วนะเพื่อนๆ มีทุนมาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ก็ได้กำไรมา 7,970 บาทนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ปลาหมึกมาช่วยชีวิตไว้แท้ๆเลยนะ เกือบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คือว่าแม่งน่าจะฟุกมากเลยนะเพื่อนๆ ยังดีนะครับ เรายังมีกำไรมา 7,000 กว่าเลยนะ อ่ะโอเคครับ วันนี้พอแค่นี้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ